เฮ้ยมีเสียงคนด้วยปะ ฮะ วัวมาแล้ว เจออีกฝูงนึงปะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวสดกัน เอ้ย เฮ้ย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  เจ้าโสหน่อยมาได้ใส่วะลิน ฮะ
ของกระปิดมันเอาหา
โอ้โสสื่อสมัยแหลกมันหน่อย อันนี้พูดอะไรนี่ อีกอันหนึ่ง ต่อได้ปะ ตัวยูวีปะ
มันมีแล้ว
จะไปเล่นป่ากันครับ อันนี้ หมาสองตัว เปิดกุญแจ อ้าว ไป กับช้างสองตัว พี่ชื่นจ๋าพี่ชื่นไม่ได้ไปลูกหนูป่วยอยู่ ก็จะมีเสียงลมหน่อยครับไมค์เสีย ต้องขออภัยไมค์สามอันเสียสองอ่ะ ส่งเคมแต่ละทีนี่เป็นชาติครับ อันนี้เป็นหมาลากหมาหมาลากรถนะครับอันนี้ โอ้โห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  มาแล้ว แก๊งบ้านปีใหม่ครับ เจอกับ แก๊งบ้านบัวบาน มีแต่ลูกนักเลงนะ นี่ผมไม่ได้ปิดรถนะครับไฟล้ามันดึงไป โอ้โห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  โอ้ เออ อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า ฝั่งนั้นก็หนึ่งสองสามสี่ห้าเหมือนกัน เตอร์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  มีแต่ทรงนักเลงเลย แต่มันจะมีป่าให้เราเล่นไหมนี่ รู้สึก เขาจะไถเป็นนี่แหละแต่มันมีข้างหลังบ้านนโมอยู่ บักเตอร์ส่งคือบักเตอร์ ชิวๆ โอ้โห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  ทางไหนหัว เออเรามาเล่นตรงนี้นะ ไปไปไล่ดึงไป เมื่อยแล้วไปไปไป ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อยากวิ่งเล่น ตรงนี้เขาไถ เขาปลูกปลูกหญ้า แต่รู้สึกว่ามันก็จะเหมือน ชะตานี่จะเหมือนผมยังไงไม่รู้ ปลูกว่าเกิดพี่น้อง ด้วยหน้าแรงอะไรด้วยครับ โอ้โหโห ใจเย็นมันจะหอบแบบร้ายเองอ่ะ เออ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  เออโอ้โหโอ้โห ดึงแรงจริงเลยเดือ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  เดี๋ยวกดเบรกก่อนเดี๋ยวไปชนดากโนโนเตะแล้วครับผมโนเตะแล้ว เออ เออเออเออ บอกได้ว่าหัว ตอนนี้หัวผูกต้นนั้นนะเออวันนั้นผูกต้นนี้ วันนี้ผูกต้นนั้นวันนั้น เฮ้ยมีเสียงคนด้วยปะ ฮะ งัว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 ถอยก่อนถอยก่อน เออ งัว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  งัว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 เออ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  เออ เออ ไปวะ ไปวะไปไล่ กลับบ้าน วัวอยู่ข้างหลัง โอ้ไปกลับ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 ไอ้นี่ ไอ้นี่เหนื่อยแล้วไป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  ไปลากไป ไปลากไป โอ้ ไปไล่ลากไปไล่ เดี๋ยวหัว ข้างทางนี่ดิ เออถ่ายหุ่นเลยวะ โดนวัวไล่ แต่พ่อหมาได้ไหมน้อง สร้างกับพ่อสร้าง งัวกับพ่องัวเลย วัวมาแล้ว ฝูงวิลเดอบีสกำลังข้ามแม่น้ำอเมซอน แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกา ฝูงวิลเดอบีสแห่งลุ่มน้ำอเมซอน อู้มีสองฝูงว่ะ อะไรกันอะไร จักฟูงว่ะไม่ได้จักฟูงว่ะ สองสองอ่ะ โอ้ ฝั่งนู้นก็ร้องพอฝั่งนู้นเหมือนกัน เอาบอลร้อยประตูไปไหนหมดเหรอ ลอตโต้ครับแกงลอตโต้ตามนะแกงลอตโต้ เราจะทำการเข้าไปใหม่ครับ เข้าไปครั้งนี้น่าจะไม่เจอ ฝูงวิลเดบิส กี้วิ่งป่าราบนะครับเจอฝูงวิลเดบิส ฝูงวิลเดบิสไล่หมาด้วยบอกวิลเดบิสกลัวหมา อันนี้ ใส่ไม้กันสั่นนะครับ ก็จะ ไม่สั่นหน่อย ฝูงฝูงวิลเดบิสจาก หมู่บ้านหนองบัว เออ เออเออ ตัวนี้หมดแรงแล้วเนี่ย หมดแรงแล้วพี่น้อง เก่งหลายมึง เออเรือมีดมาวะตัด ดามคอพอดี เนี่ยเดี๋ยวกี้เรากลับลำตรงนี้แหละพี่น้อง เจออีกฝูงนึงบ่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวสดกัน เออ ลงก็สดกันวะ เจอพี่อีกฝูงนึงพี่น้อง เขาเนี่ยป้ามาไหนผูกไว้ปะ ฮะ หรือไปข้างนอก ไปข้างนอกก็ได้เอาลิ้นไป
อ้นหมดแล้วไปก็อ้นเนอะ แล้วไปดีเด้ออ้นเนอะ
เข้าไปใส่ปะเข้าไปใส่ปะอ่อนเข้าเขาเขาดีปะ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด
บอกไว้ไรบอกไว้ไรมาไว้ไรเอ้า เจ็บขาว่ะล่ะรถเหยียบอ่ะ ไป อะไรกันเนี่ย ขี่หนีฝูงวัวไปขี่หนีฝูงวัวมาพี่น้องเข้าไปครั้งนี้น่าจะไม่เจอฝูง wildebeest โอ้ย wildebeest ตามมาแล้ว wildebeest wildebeest แห่งลุ่มน้ำอเมซอนครับ มีกี่ฝูงกันแน่วะ wildebeest นี่ แต่ปล่อยบอกไว้ไรไปเดี๋ยวมันตามงัวเดี๋ยว ไปไล่ฝูง wildebeest มาแล้วไปไล่ ขุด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  นี่แหละไรเอ็งหมอบนี่แหละมันเย็นดี นาโนบุยบัวอยู่นู่นนะ
ถามยายก่อนปรุงสุดท้ายแล้วบ่ยาย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เกือบตายแล้วมึงเกือบตายแล้ว คนอื่นได้ยาน ยายยายฝูงสุดท้ายเลยวะ เบิดแล้ว โอ้ ฝูงสุดท้ายแล้วฝูงสุดท้ายแล้ว มึงเกือบตายแล้วมึง มึงคือมาสู่เขาแน่บัดนี้ สร้างกันเป็นแม่นสร้างกันสร้างแร่นี้แล้วพัน ฮะหัว คันว่าสร้างไว้ไม่สร้างแร่นี้วะ
มันเล่นไล่บอกเวทไอ้บอกไอ้เตอร์มันเตอร์มาหามาข่อยข่อย ชี้หางจังงางเล่นมารู้แล้ว
เออ ฝูงวิวเดบิทครับพี่น้องไลฟ์สดให้แม่ดูดีกว่า เราก็ไปกันต่อฝูงวิวเดบิทฝูงสุดท้ายได้ ออกจาก ทุ่งหญ้าแอฟริกาไปแล้ว คาดว่าน่าจะไม่มีอีกฝูงนะครับ <laughs> วิ่งมาส้นคุ้ย มันแหลมาส้นคุ้ย ฝูงวิวเดบิทพี่น้อง เออเวลามาส้นคุ้ย แหลมาส้นบักดำดำบักหมาเลย เราคาดว่าฝูงวิวเดบิท น่าจะไม่มุ่งทำร้ายเอเตอร์เองรอพี่ด้วยเอเตอร์ เออไปก่อนเด้อไปหลักเลย นี่เด้ต้นนี้เลย ทั้งนาต้นหนึ่งเลย ฮะบ่ผูกบ่ผูกบังนี่บ่
โอ้
เห็นไหมต้นนี้ใหญ่นี่ไหม
มันมันฟาดลงแล้วมันผูกยาวไปนี่เด้
ปลูกหญ้ายังมันไม่มีหญ้าอยู่บ่
นี่เด้ผูก
ก็ปลูกหญ้าปลูกทอว่างทอยังตื้อ
ตึง เอาฟังโซ่อีก ใส่โซ่เขา
ต้นตัวนี้ต้นนี้เลย ไอ้ไอ้ไอ้บัวต้นนี้ก็ได้ไอ้ไอ้โน่ต้นไอ้ไอ้ไอ้ต้นนั้นก็ต้นนี้ต้นไหนแข็งแรงกว่า
ข่อยก็อยากได้ต้นใหญ่ๆอยู่แล้วข่อย
ไอ้โน่ต้นนี้ก็ได้ลิ้น
เพราะว่าบัว บัวมันส้นลง
ให้พนักงานลอตเตอรี่ข่อยดิ
ซุปเปอร์ทั้งไหนทั้งไหน
เดี๋ยวไอ้สิหาผูกบักนี้น้ำนี่บักนี้